นะครับเป็นเอ็ม
ถูกต้องค่ะ
อาร์ที Club นะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะมาเลยมารวมกันเลยถ่ายช็อตเดียวเลยครับ
ถ่ายช็อตเดียวเลยโอเคค่ะ
ถ่ายรวมเลยถ่ายรวมเลยทีเดียวเลย นะฮะ <laughs> ขอบคุณมากทุกคนน่ารักมากครับผมเอาละครับ เอ็มอาร์
เดี๋ยว
ที Club นะครับในช็อตต่อไปถ่ายรวมทีเดียวเลยครับผมในวันนี้
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
เอาละครับเดินมาแล้ว
แฟนคลับนะคะจาก เอ็ม อาร์ ที Club นะ
ขอบพระคุณมากๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะครับผม
แหมได้สิทธิพิเศษแบบนี้วันหลังเราต้องไปสมัครสมาชิกกันบ้างแล้วทีเดียว
ต้องใช้บ่อยๆต้องใช้บ่อยๆนะครับ
ถูกต้อง รถไม่ติดด้วยเนาะ
เนาะเดินทางเดินทางสะดวก
ช่วงนี้ฝนตกรถติดใช่ไหมคะเราก็ใช้บริการนะคะ
ครับผม
บี ที เอส ก็ดี เอ็ม อาร์ ที ก็ดี
ได้เลยฮะเอาละครับ ไหนดีเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ พอไหมพอไหม เดี๋ยวขอขอสองแถวดีไหมครับสองแถวดีไหมครับพี่ได้ไหม
ขอชิดชิดกันนิดนึงนะคะ
สองแถวโอเค สองแถวนะจ๊ะสองแถว
แล้วก็ย่อย่อย่ออยู่ด้านหน้าย่อลงนิดนึงนะคะด้านหน้าย่อตัวลงนิดนึงนะคะ
อ่าด้านหน้ายอดนิดนึงอ่า โอเค ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ อ่า โอเคสวยงามครับสวยงามนะครับวันนี้เราเป็นอบอุ่นกันนะ
เอาล่ะ
เราเป็นครอบครัวกันในวันนี้นะครับถ่ายรูปน่ารักน่ารัก
และเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามและเฮพร้อมกันนะคะชูสองนิ้วด้วย Sixth Sense สี่เส้นสองนะคะสองนิ้วหนึ่งสองสาม
เอ เอานะเอานะเดี๋ยวมองนะเอาคุณพี่เสื้อดำก่อนนะครับคุณพี่เสื้อดำก่อนนะครับมองกล้องเดียวกันนะ
หนึ่งสองสาม
นะครับคุณพี่เสื้อยีนนะครับคุณพี่เสื้อยีนครับหนึ่งสองสามปู
สองสาม
เอาละครับ iPhone นะ iPhone นะครับ iPhone ครับผมหนึ่งสองสามเอ
หนึ่งสองสาม
คุณพี่เสื้อชมพูครับผมคุณพี่เสื้อชมพูครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะจาก
เอาเรียบร้อยแล้วครับ
เอ็ม อาร์ ที Club ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับน่ารักมากๆครับเชิญเลยครับผมขอบพระคุณมากๆนะฮะ
เอาละค่ะและลำดับต่อไปนะคะงานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุน
ครับผม
ผู้ใจดีของเรานะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะสปอนเซอร์ใจดีบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะคุณรุ้งนภาวิริยะภูรีค่ะผู้อำนวยการสำนักกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ร่วมกับเราในการสนับสนุนตรงนี้ครับขอบพระคุณครับ
มาแล้วนะคะท่านผู้บริหารจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมืองไทยประกันภัยชีวิตนะคะ
ขอเชิญตรงกลางเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะ
นี่นะคะคือชมหน้าผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานของเราในวันนี้ค่ะ อีกทีนะคะอีกทีนะคะหนึ่งสองสามเย
เย้ โอ้
้ เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณรุ้งนภาวิริยภูรีนะคะจากเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเอง
เรียบร้อยขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ครับผม
ลำดับต่อไปเลยค่ะพี่เดี่ยว
ครับผมลำดับต่อไปนะครับจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นตรงนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณสมรักณรงค์วิชัยครับรองกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามครับผม
รวมไปถึงนะคะขอเรียนเชิญคุณณัฐนนท์ชนลำพีค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทชนลำพีโปรดักชั่นจำกัดนะคะให้เกียรติขึ้นมอบเงินสนับสนุนที่ได้จากการจำหน่ายเสื้อค่ะ ให้กับมูลนิธินะคะ ธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยค่ะและก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณจันเพ็ญเนื้อนวลค่ะหัวหน้าสำนักอำนวยการกรุงเทพมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะพร้อมทั้งคุณทัศนีรัตนะค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรานะคะเป็นผู้ขึ้นรับมอบนะคะเงินสนับสนุนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักมากๆฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะตรงนี้ นี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เราได้นะครับรวมกันนะครับแล้วก็ร่วมกันกับเพื่อนๆพี่น้องๆเป็นแฟนๆของ The Sixth Sense Season สองเนี่ยนะครับเราทำกันเพื่อสังคมเพื่อเยาวชนนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วละคร The Sixth Sense เนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนสอนค่ะเป็นสิ่งเป็นบทเรียนที่จะสอนให้คนเนี่ยทำความดี
ครับ ครับผม ใช่
คือสาวๆทั้งห้าคนเนี่ยก็จะมีสัมผัสพิเศษใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามีเอาไว้เพื่อช่วยเหลือคนนั่นเองนะคะไม่ได้มีไว้หลอกลวงคน
อันนี้คืออันนี้ ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราใช้ความสามารถของเราไม่ว่าใครจะเก่งในด้านไหนก็แล้วแต่ทำในสิ่งดีจะเกิดสิ่งดีขึ้นในสังคมแน่นอน
อืม ใช่ ใช่
นะครับ
และสิ่งที่พวกเราย้ำกันอยู่เสมอคือการทำความดีค่ะ
คือ ถูกต้องครับ
การที่มีสติด้วยนะคะการทำบุญการภาวนานะคะในเรื่องนี้เนี่ยสอนไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ ถูกต้องนะครับดังนั้นวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวจะจบไปด้วยบรรยากาศที่น่ารักตรงนี้เลย
โอเคงั้นขอให้แฟนคลับทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
นะครับแฟนๆทุกท่าน ครับผม
และอย่าลืมกลับไปชม The Sixth Sense Season ทู
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยังมีเวลา
ยังทันยังทันนะคะ
นะฮะ กลับดีๆนะครับเปิดช่องสาม The Sixth Sense Season สอง ดูกันยาวๆเลยนะ
ถูกต้องทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะทางช่องสามของเราสำหรับวันนี้จนแล้วก็พี่เดี่ยวนะคะ
ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งทีเพื่อความรักกันในวันนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผม
ไม่ว่าอย่างไร เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครคนนี้พลังที่ซ่อนอยู่ทางขึ้นไปแค่เธอรับรู้ที่เธอพูด ไป ไม่ว่าอย่างไร เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครคนนี้
พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดและมั่นใจ หัวใจของเธอ สุดถนนข้างบนดวงดาวมันพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกลบอกใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมาลืมตาไม่เคยรอฝันที่กลายเป็นจริงคงเพียงแล้วพอการคว้ามา อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหมต่อให้โลกทำเราหวั่นไหว ไม่เป็นไรยังมีเธอเคียงข้างกัน อย่างน้อยหัวใจคงไม่ว่างเปล่าเมื่อรู้ว่าเธอคือคนคนนั้นที่ฉันเชื่อจนหมดใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ชาชาชา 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 ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครที่มีพลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดและมั่นใจ ไม่ว่าอย่างไรให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครที่มีพลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดและมั่นใจ หัวใจของเธอ สุดถนนข้างบนดวงดาวมันพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกลบอกใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมาลืมตาไม่เคยรอฝันที่กลายเป็นจริงคงเพียงแล้วพอการคว้า อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหมต่อให้โลกทำเราหวั่นไหว ไม่เป็นไรยังมีเธอเคียงข้างกัน อย่างน้อยหัวใจคงไม่ว่างเปล่าเมื่อรู้ว่าเธอคือคนคนนั้นคนที่ฉันเชื่อจนหมดใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ชาชาชา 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 ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ หัวใจของเธอ สุขถนนข้างบนดวงดาวมันพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกลบอกใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมาหลับตาไม่เคยรอฝันที่กลายเป็นจริงคงเพียงแล้วพอโอกาสคว้ามา อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหมต่อให้โลกทำเราหวั่นไหว ไม่เป็นไรยังมีเธอเคียงข้างกัน อย่างน้อยหัวใจคงไม่ว่างเปล่าเมื่อรู้ว่าเธอคือคนคนนั้นคนที่ฉันเชื่อจนหมดใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ และเข้าใจ ก็เข้าใจ ชาชาชา ชาชาชา ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใจที่มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใจที่มีพลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ หัวใจของเธอ สุดถนนข้างบนดวงดาวมันพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกลบอกใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมาตาไม่เคยรอฝันที่กลายเป็นจริงคงเพียงและพอกับการคว้ามา อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหมต่อให้โลกทำเราหวั่นไหว ไม่เป็นไรยังมีเธอเคียงข้างกัน อย่างน้อยหัวใจคงไม่ว่างเปล่าเมื่อรู้ว่าเธอคือคนคนนั้นคนที่ฉันเชื่อจนหมดใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมใจที่มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้ ฉันและเธอคือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมว่าใครคนนี้พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไกลแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดความมั่นใจ หัวใจของเธอ สุดถนนข้างบนดวงดาวพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกล